อันนี้หน้าพ่อกับลูกเป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างที่เห็น วันนี้เป็นวันสงกรานต์ ลูกเขาเก่ง ขี่รถฉลาดด้วย ประมาณ รู้จักเวลาเร่งรู้จักเวลาเบา มองท้องนาเมื่อข้าวนาเกี่ยว เกี่ยวเปียวสวง ก็คิดดู ต้องคิด ดูพ่อฝรั่ง นะ พ่อฝรั่งไหม ฝรั่งหรือว่าพ่อรถ เฮ้ยฮัลโหลพ่อฝรั่งรายงานโดยทองใหญ่ระงับพิษไม่ใช่ฝรั่งนะครับ อย่าลืมสับตะไคร้ใน YouTube ด้วยครับ นี่เป็นทางขากลับ ขากลับจากน้ำตกแพะตะเคราะห์ จะมุ่งสู่ปราณบุรีครับอีกประมาณสักยี่สิบกิโลคงจะได้กินข้าวคงจะได้ถึง ตอนนี้ปรากฏว่าหิวมากมาถึงแล้ว จริงๆเนาะ